Of course, I'm sure I close the doors to the barn.
ก็แงอยู่แล้วฉันปิด ประตูโรงนาตลอดนะ
I always do.
จะมีตอนไหนเราไม่ปิดเหรอ
Bella wasn't here this morning.
เบลล่าไม่ได้อยู่ตอนเช้าเสมอนี่นะ
I told you it was those sons of bitches.
ฉันบอกไปแล้วไงไอ้พวกนั่นมาอีกแล้วแน่ๆเลย
It's weeks now that we've been hearing rumors about them rustling cattle.
มันผ่านไป อาทิตย์แล้วนะ แถมได้ยินข่าวหรือว่าพวกมัน
Fortunately, I'm a light sleeper.
ตามล่าพวกวัวด้วยอะ
I heard a commotion and went to check on the cows.
จริงๆ ฉันก็หลับแทบไปแทบตายนะ แต่ว่า ฉันต้องไปเช็ควัวบ้างแล้วล่ะ
Did you come down right away?
ไปดูบ้างหรือเปล่าเนี่ย
Yes, I,
ใช่ใช่ฉันเอาไรเฟิลไปด้วย
I took the rifle and went out. But by the time I got to the barn,
แต่ ตอนที่ไปถึงที่โรงนา แบบ
they were already gone.
พวกมันก็หายไปหมดแล้วอ่ะ
They must have noticed the lights go on in the house.
มันควรจะมีร่องรอยบ้างสินะ
These people need to be taught a lesson.
เนี่ยไอ้คนพวกนี้มันควรจะสั่ง สอนบ้างนะ
They must be taught to think twice before breaking into other people's houses.
แบบ ไม่ควรจะ บุกเข้าไปบ้านคนอื่นอย่างเงี้ย
They should consider themselves lucky not to have caught a bullet to the head.
พวกมันควรจะ รู้ตัวเองว่าโชคดี แค่ไหนที่ไปโดนเป่ากระบาลบ้าง นะ <laughs> โอ้ยน่ากลัว จริงเนอะ
Maybe it doesn't have to go that far,
คือมัน ไม่ควรต้องไปแบบนี้ก็ได้แต่ ยอมรับเลยว่าพวกมัน
but I agree.
เร็วบัดซบมาก
They're absolute assholes.
เออ
And they say didn't take 'em all.
เออ ใช่ใช่พวกมันควรไม่ควรจะโดนแบบ นั้นนะแต่
What else would I have to keep me busy if I didn't have my cows?
แต่ก็เอาเหอะ ทำไมฉันไม่ได้วัวสักคืนเนี่ย
Have you already reported the theft?
นี่ไปแจ้งไปแจ้งยังว่าเอ่อวัวหาย
What the f do I tell the cops? They wouldn't find her anyway.
ตำรวจจะทำ อะไรได้บ้างวะ ถามจริง
What a shit time we're going through.
โอ้ย เวลาแบบนี้ก็ช่างเน อะ
Should wait for them with your rifle pointed.
Rest assured that if they come back,
โอ้ย เวลาไหนควรพักก็ควรพักเวลาเวลาไหนควรจัดการมัน
coming to 'em.
บัดซบบัดซบโอ้ย
Are you...
เอ่อ
Is
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
everything okay?
เออ
What does he want now?
เฮ้ยเขาต้องการอะไรเนี่ย
Cliff,
คลิปไปดูสิเขาต้องการ
go and see what's up with him.
อะไรอ่ะ
Yeah.
เออ ไปดูให้เองก็ได้ มา เป็นไรครับพี่ง่วงนอนเหรอหรือว่า
Excuse me,
ขาดเลย เออขอโทษนะครับคุณโอเคหรือเปล่า
are you okay?
I am ruined.
ชีวิตผมมัน
Excuse me?
จบแล้ว
It's none of your business.
มันไม่ใช่เรื่องของแกเว้ยไปไกลไปทำงานแล้วก็เอาอะไรมาให้ผมดื่มที
Do your job and go get what I drink.
เอาอยู่สภาพ
Fine.
เออก็ได้ ก็ได้
Coming right up.
มาเดี๋ยวจัดให้ นอร่าเออ
Nora, is the whiskey on the shelf finished?
วิสกี้ที่บนเชลฟอะเตรียมไว้หมดยัง
Um, no.
เออไม่ คือยัง
There should still be some left.
เหลือบ้างนะแต่
You can take it.
เธอก็เอาไปให้เขาได้เลยสิ เออ ไหนดูสิ อืม เฮ้ยเกมน่าเล่นนะเนี่ยมีแอนิเมชันเกิดทุกอย่างนะ อืม โอ้ยสึก อ่าผมจัดให้ครับพี่แหม่ ต้องเทรินให้เลยจะเอาอะไรไหมครับ
Cliff, come take a look at this.
คลิฟ มาตรงนี้หน่อยสิ
Coming.
มาแล้วจ้ามาแล้ว
Until next time, I'm signing off. This is Patrick Weston, wishing you a wonderful day ahead.
อะไรวะ
Take care and enjoy the rest of your viewing experience.
ทำไมทีวีมันเป็นอะไรของมันเอ้า เหมือนรู้ไว้ตูดูอยู่มีอะไรจ้าเมีย จ๋า
I don't like that guy.
ฉันไม่ชอบหมอนั่นเลยว่ะ
You never like anyone.
เธอก็ไม่ชอบใครนั่นแหละ
I thought you were used to our kind of clientele by now.
นึกว่าเธอแบบ จะ
Come on,
เอาใจเข้ามาใส่ใจเราสิ
let it go.
เอาเฮ้อะปล่อยไปเถอะ
Instead, look at what I found.
ดูสิฉันเจออะไรอะ
Oh, that magazine again.
อะไรแมกกาซีนนี่ อีกแล้วเหรอ นี่เธอชอบ วิลล่านี่มากเลยหรือ
Which one will have you fallen in love with this time?
ไงเนี่ย
No, no.
ไม่ไม่ไม่ใช่วิลล่าซะหน่อย
No villas. <laughs> You'll love these two.
เฮ้ยเธอต้องรักไอ้นี่แน่ เชื่อฉันสิ
Trust me. The first one is very secluded and a bit out of town,
นี่ไงแบบ อะไรนะ แทบจะออก จากเมืองเลยนะอันเนี้ย
but it has a big garden and the most
แบบมีสวนใหญ่ๆ
beautiful fireplace.
เอ่อมีพื้นที่บริเวณไฟสวยๆอะไรเงี้ยอาจจะต้อง
It probably just needs a little remodeling.
remodel นิดหน่อยแค่นั้นแหละ
Well, that sure looks like a
อืม มันก็เหมือนวิลล่าสำหรับผมอะนะ
Come on!
<laughs> ไม่เอานะ
This other one, on the other hand, is definitely an apartment.
โอ้อันเนี้ย ต่างกันโคตรเลยอันนี้เหมือนอพาร์ตเมนต์มากกว่า
It looks quite nice and it's rather close to the center.
มันก็ ดู สบายดีนะอยู่ตรงกลางเลย
It's even cheaper.
แถมมันถูกกว่าด้วยซ้ำอ่ะ
The only downside is that it faces the street,
แถมมันอยู่ เอ่อ เกือบใกล้ถนนด้วยอะ อาจจะ ห
so it could get a bit noisy.
นวกหูนิดหน่อยก็เถอะนะ ขับรถผ่านไปมาผ่านมาเนี่ย
Hmm.
อื มขอผมคิดก่อนนะอืมเอาเหอะตามใจเมียจ๋าเลย
Let me think. Oh, that house does need a fair bit of renovating, but I like it.
มันก็อาจจะ ต้องรี remodel นิดหน่อยแต่ก็เอาเหอะ
There's also a lot of empty land around it.
ใช่แถมพื้นที่ ก็เหลือตั้งเยอะ
You always wanted to have a small garden to plant your vegetables.
อาจจะแบบ ทำสวนเล็กๆกับ ปลูกผักน้อยๆก็ได้นะอันนี้
It looks like the perfect place
มันน่าน่าจะ เป็นพื้นที่ที่
for a fresh start.
พิเศษสำหรับการเริ่มต้นใหม่แน่นอนเลย
So, you finally set your mind on leaving.
แล้วเออ คือจะไปกันแล้วเหรอ
I'm sad to be leaving everything we've built here,
ขอโทษด้วย นะที่อุตส่าห์ที่ทำกันมาขนาดนี้แต่เราต้องไปแล้ว
but Hank, you know,
แฮงค์คุณก็รู้
we've been dreaming about this
นี่ว่าเราฝันแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
for a long time now.
นะ นานมากแล้ว
Uh, I'm a retired old man.
อ่าคือฉัน ก็แค่ตาแก่ขี้เหงาอะนะแต่ ว่า
If you leave,
แล้วใครจะอยู่กับฉันช่วงเย็นน่ะเนี่
where will I spend my afternoons?
ยฮะ สวยนั่นก็เรียก
<laughs> Come on, Hank, you know me all too well.
ไม่เอา หน้าแฮง
We need a change of scenery.
คุณก็รู้จักพวกเราดีเราไม่เปิดร้านสักร้านสองร้านหรอกนะเราแค่จะไปใช้ชีวิตที่อื่นสักหน่อยเอง
Hello?
I'm not saying you shouldn't chase your dreams.
ฉันไม่ได้บอกนะว่าให้เลิกทำตามความฝัน
I'm just saying
แต่ฉันหมายความว่า
I'm gonna miss you guys.
ฉันจะคิดถึงพวกนายมากๆเลย
This place means a hell of a lot to the few
มันไม่มี ใครคนรู้จักแถว นี้บอกนะ อันนี้
Can you
people still around
เฮ้ย
hear me?
here.
ได้ยินไหม
Sorry to interrupt your
คือขอโทษนะที่มารบกวนการ reunion ครอบครัวไร้สาระของพวกแกเนี่ย
fucking lame-ass shit family reunion. My throat is
คอแห้งแทบจะตายอยู่ แล้ว
Do any of you intend to carry out your job?
ไม่มีใครจะทำงานตัวเองมาหรือไง
Hey, you piece of shit!
เฮ้ไอเศษขี้
Can't you see I'm talking here?
ไม่รู้ได้ไงคนเขาคุยกันอยู่เนี่ยฮะคลิฟ
Cliff, why do you always let people treat you like this?
ทำไมนายปล่อยให้เขาพูดอย่างเงี้ยฮะ ต้องสั่งสอนซะหน่อยไหม
Shut up, old man!
หุบปากเลยไอ้แก เฮ้ยลุงไม่เอานะ ลูกค้า
All right, Hank, leave it alone.
ไม่เอานะแห้งปล่อยไว้ เถอะ
After all, I am supposed to be working.
อีกอย่างผมต้องไปกลับไป ทำงานแล้วเดี๋ยวก็
I'll be right there.
ทำหน้าที่ของเอง
That guy is too on edge.
ไอ้หมอนี่มันนะ
It would have been better to say something to him.
ต้องมีคน พูดพูดดีๆกับมันซะหน่อยแล้วมั้งต้องเจอ ดีละ
It's better not to indulge him.
เขาแค่เมาหน้ามีอะไรหรอกอะไรครับพี่ขี้เมาหึอ่า เออขออีก
Another glass.
แก้ว ได้ ไหม
Sure you haven't had enough to drink.
นี่ยังเมาไม่พออีกเหรอ
Another
ขออีกแก้ว
glass.
All right.
ครับครับครับได้ครับได้มา
Shall I leave you the bottle?
อ่ะจะให้ใส่
Is your ass feeling heavy today?
อีกไหม ขี้เกียจหรือไงเนี่ยฮะ
Of course I don't want you to leave me with a bottle.
เออไม่เอาอีก
No, I'll call you back if I want more.
เออ ถ้าอยากได้ เดี๋ยวก็เรียกเองแหละ
No,
เออเออเอาเหอะ
whatever.
อะไรของคุณเลยครับ <laughs> เอออะไรวะพูดดีๆไม่ชอบนี่ก็เมาอย่างเลยไม่รู้ชีวิตเขาไปโดนอะไรมาแต่ก็เหอะเออไปเก็บ ไงแมนดี้เฮ้ยแมนดี้
Hi. Hey, Mandy.
ไงไม่คิดว่าจะกลับเข้าเมืองแล้วเนี่ย
I didn't know you were back in town. A little break after a month of filming.
ก็พักสักสองสามเดือนนะจากการถ่ายหนัง อะแต่
Really needed it.
จะแค่อยากจะพักสักหน่อย
And soon you will be seeing me on the big screen.
อะ เดี๋ยวได้เจอ ฉันบนจอใหญ่แล้วนะจะเป็นดาราดังแล้ว
What are they making you do this time?
คราวนี้ไปถ่ายหนังอะไรล่ะ
Another respectful scene as an extra?
คืออันนี้อยากรู้จริงนะเป็นตัวประกอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แฮง
Hank, you're still the same as always.
ยังเหมือนเดิมเลยนะแหมใช่ ฉันก็
I actually secured a leading role this time.
แถมได้เป็นนักแสดงตัวนำเลยนะอันนี้
Don't go questioning my talent
อย่ามาตั้งคำถามกับ
every time I step foot in here.
ความสามารถของฉันนะ
<laughs>
<laughs> โอ้แมนดี้
Oh, Mandy, don't feel too bad.
ฉันไม่รู้สึกแย่กับเธอเลยว่ะอันนี้
He's only saying that 'cause he'd like you around here more often.
ไม่คิดว่าเธอจะ กลับมาบ่อยแล้วเนี่ย
I know. <laughs> He's my number one fan, really.
<laughs> ฉันก็รู้เนี่ยอ่ะนี่เบอร์
And the only one you have, too.
เอ อรู้และฉันก็เป็นแฟนคลับคนเดียวของเธอด้วยนะ
You wish.
เอาเหอะตา สบาย
Recently, I've been getting too much unwanted attention.
ไม่มีใครอยากจะได้ความสนใจขนาดนั้นหรอกนะ เอายังไงก็เหอะ
Anyway, I couldn't leave town without stopping by to say hello.
ฉันไม่คิดจะออกจากเมืองบ่อยขนาดนั้นหรอกนะ แค่จะ กลับมาทักทายซะหน่อย
Cliff, can you make me a burger? I'm starving.
เออคริสทำเบอร์เกอร์หน่อยได้ไหมหิวแทบจะตายแล้วเนี่ย
Sure.
อ่า ได้เบอร์เกอร์เดี๋ยวที่กำลัง
Coming right up.
I've already organized everything in the freezer.
มา ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วนะในช่อง freezer อืมได้จ้ะเมียจ๋า
What's a hamburger with just meat?
อืมอ่าได้ได้ทำเบอร์เกอร์ให้แมนดี้กินนะเออแล้วก็นี่
Get it from the freezer.
ไป
Buns, on the other hand, are on the shelf to the right.
ไหนดูสิ อืมจับอย่างนี้สุขอนามัยไม่มี แล้วไหนถุงมือวะไหนอ้าวอยู่นี่โถตูก็ว่าเขาเมื่อกี้ <laughs> แหมสุขอนามัยสักหน่อยแหมมันไม่ไว้ใกล้ๆกับตู้เย็นวะอ๋อใช่มันไม่สะอาดไงถามได้โอเคไหนดูซิอ่าเนื้อบดมีอะไรอีกไหมโอ้ของกินเพียบเลยอืมทำไมต้องมาอัดตอนกลางคืนด้วยวะตูอ่าโทษทีคือฉันไม่สงสัยนายหรอกแฮง
Eh, phooey.
Anyway,
เอายัง ไงก็เถอะนะ
I'm very happy things are looking up for you.
ฉันดีใจนะที่เจอพวกเธอเนี่ย
So they're letting anyone become an actor nowadays.
ไม่มีใครคิดว่าจะมา
With that awful voice.
ยังไงนะ จะมีเสียงแย่ขนาดนี้
Hey, easy.
เฮ้เอา ดีๆนะ
You're free to leave if we're bothering you.
ไม่มีใครอยากจะรบกวนเธอสักหน่อย
I ain't done drinking.
เอ้ยรบกวนคุณ
Would you
ฉันยังไม่ดื่มเลย
at this
ดูไอ้หมอนั่นที่โอ้ย
asshole? Sorry, I was caught up by my own excitement.
อ่าเตรียม
I didn't mean to disturb anyone.
อะไรวะโอเคโอ้น่ากินอืมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ง่ายๆเงี้ยสบายๆดูเลยแหมไม่มีผักไม่มีอะไรของโปรดดูเลยเฮ้ยทำไมต้องมาอัดตอนกลางคืนด้วยวะตูเฮ้ยอยากเล่นเกมนี้ตูก็หิวก็หิวมาเตรียมพร้อมโอเคจัดจานเรียบร้อยแมนดี้เบอร์เกอร์ถึงที่เรียบร้อย
Here you go, movie star.
อ่าเอาไปเลยพ่อดาราดังแหม
I'm thirsty.
Hmm, thank you.
อ่าจัดไปแหม อืม
Oh my god!
เอาเฮ้ยเออ
I'm
เออขอโทษ คือฉันฉันไม่ได้ตั้งใจคือ
I'm so sorry. I'll get you something to dry yourself right away.
เดี๋ยวฉันไปหาผ้าเช็ดนะแบบว่า
What the fuck are you doing?
เป็นหาอะไรเนี่ยเฮ้ย
Why don't you just watch where you're walking, you bitch?
ทำไมไม่ ดูก่อนที่จะเดินล่ะฮะอี ว่า
Fuck me.
ว่าจริง
Calm down.
ใจเย็นสิแม่คือฉันขอโทษฉัน
I'm sorry. I didn't mean to.
ไม่ได้ตั้งใจจะ
Really? I'm supposed to calm down?
ถามจริง ควรจะ ใจเย็นเนี่ยนะ
Why don't you go fuck yourself?
ฮะไปไปตายซะไปเป็นอะไรของเขาเนี่ยเฮ้ย
That guy is such an asshole.
แม่งหัวขวด
I don't understand how you can stand having
จริง ไม่เห็นเข้าใจเลยทำไมมีคนแบบนี้เดินอยู่ได้เนอะ
<sighs>
เออยังไงก็เหอะ
Unfortunately, assholes like him help keep the lights on around here.
ไอ้พวกนี้มันตายยากอยู่ แล้ว
I have animals that are more polite than that guy.
สัตว์ที่ฉันเลี้ยงยังดีกว่าไอ้หมอนี่อีกด้วยซ้ำ
Cliff,
คริฟ
can you get me a cheeseburger and a beer?
เอ่อทานชีสเบอร์เกอร์ กับแล้วก็เอาเบียร์มาให้ฉันหน่อยได้ไหม
Then I'll try to stop by the sheriff's office to report those
ไหนๆจะไปหานาย อำเภอทั้งทีไปแจ้งเรื่องวัวหายนะก็ต้องเติมพลังซะหน่อยอะจริงวะ
damn cattle rustlers.
Sure.
เออได้ครับอืมชีสเบอร์เกอร์กับโซดาเอ้ยเบียร์พูดผิด <laughs> ไหนดูซิเอาละแม่เฮ้ยตกใจ
What happened?
อะไรวะ
You're already here. Is it
เออมันต้องไปอย่างนี้อีกนานแค่ไหนครับเนี่ย
really necessary to continue?
You are free to go.
คุณไปได้ แล้ว
No one is forcing you to stay here.
ไม่มีใครบังคับให้คุณอยู่หรอกนะเออเอ๊ะเดี๋ยวมายังไงเฮ้ยเดี๋ยวตำตำรวจหน่วยหน่วยยังไงวะกู <laughs> เดี๋ยวนะคือเอออ่าเออเออช่างเขาเออชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์อันนี้อืมน่ากินอ่าแล้วก็เบียร์หนึ่งกระป๋องโหต้องเติมสต็อกไปเนี่ยแม่แบดไวส์เออเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะหืมเอ๊ะเดี๋ยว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 อะอะไรเนี่ยเดี๋ยวทำไมมีตำรวจกับหน่วยชันสูตรมาเดี๋ยวกระแรกไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะคือตูหลอนหรือว่าอะไรเดี๋ยวอะไรวะอืมแหมน่ากินจริงๆเฮ้ยหน่วยชันสูตรก็มาเฉยเลยเว้ยอะไรวะเอ่ออ๋ออ๋อต้องวางนี่ก่อน <laughs> เออโอเคเรียบร้อยนี้อ่าอืมแหมอะไรวะมีฮัลโหลเปิดไม่ได้เว้ยอะไรวะเมียจ๋าทำไมมีทำไมมีมาอยู่ที่เนี่ยโอเคอ่ะวางไว้ก่อนนะลุงนะอืม จัดจานโอเค อ่ะ แล้วก็ชีสเบอร์เกอร์ที่ลุงอยากได้ไปผมเตรียมให้แล้วลุง กินง่ายๆเนาะลุงไม่ใส่ซอสหน่อยเหรออันนี้ อร่อยนะ อ่าจัดไปครับ
Huh.
อืม
That burger didn't last you long, eh,
นี่เบอร์เกอร์หมดแล้วเห รอเนี่ย
You can't imagine how hungry I was.
ไม่คิดหรอกว่าฉันหิวขนาดไหนเนี่ย อ่ะเชิญเลยครับคุณพ่อคุณนักนักแสดงดังแหมเออ อ่ะทำความสะอาดเล็กน้อย แต่ <laughs> ถูว่าอะไรว่าไวแป๊บเดียวขจัดคราบไวมาก นี่ใช้ไวก้อนหรือว่าใช้ซันไลท์ครับแหม
All right, folks.
เอาละพวก
I have to go.
เอ่อฉันต้องไปแล้ว ไว้เจอกันนะ
It's good to see you again.
แล้วก็เอ่อ
Change, Cliff.
ดูแลตัวเองด้วยนะคลิ ฟ
Take care, Mandy.
ดูแลตัวเองด้วยแมน ดี้
See you again before we close shop here for good.
เดี๋ยวเจอกันอีกก่อนที่จะปิดร้านนะ
Bye, Mandy.
อ้าวเก็บเงินดิ ทำไมเก็บไม่ได้วะ อ๋อเก็บอันนี้เออดูก็ไม่รู้ อืม เสียเวลาโดยใช่เหตุ เฮ้ย ทำไมมีถุงศพวะ เราหลอนเปล่าวะเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันมีแท็ก psychological ด้วยเปล่าวะ อืม เนี่ยแอนิเมชันเนี่ยชอบจริงๆว่ะ โอเคเก็บเรียบร้อย อ่าเก็บ
See you guys.
เจอกันนะพวก
See you tomorrow.
เจอกันพรุ่งนี้แฮง
Bye, Hank.
บายแฮง
Are we doing the right thing?
นี่เราทำถูกหรือ เปล่าเนี่ย
This place is filled with memories.
คือที่นี่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีอ่ะเหมือนเมื่อวานเลยแบบ
It seems like yesterday. You used to come all the way here in that old wreck of a car.
คือฉัน แบบมีมาแค่กับรถคันเก่าๆแล้วคุณก็สั่งเอ่อ
And you ordered.
เอ่อแพนเค้กแพนเค้กสองชิ้นกาแฟ
Two pancakes, coffee, and your phone number.
แล้วก็ เบอร์คุณไง
Yes.
ใช่ เหมือนกับทุกวัน
Every morning at the same time.
แบบปกติอย่างเงี้ย
That's right.
ใช่
And the phone number was
แต่คุณก็ให้เบอร์ผิดผมมาอีกต่าง หาก <laughs> แต่
always wrong. It was just my luck that your father decided to hire me.
โชคดี ที่พ่อคุณตัดสินใจจ้างผมด้วยนะ
Though he wasn't very happy when he found out we were dating.
โอ้คือเขาก็ไม่ happy เท่าไหร่ ที่รู้ว่าเราเดทกันนะนะ
Yeah.
ใช่เอ่อ นอร่า
Nora,
คือ
please.
ผมไปได้ไหม ฮะ
You don't have to leave.
คุณไม่ต้องไปก็ได้เออ เดี๋ยว
There's still people to help here.
เรายังมีคน ที่ต้องให้ช่วยอีกนะเดี๋ยว อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว
Stay with me
อยู่กับฉัน
for a little while longer.
อีกสักหน่อยได้ไหม
I can't, not anymore.
คือผมไม่ได้ผมต้องไป
Can a place where we are not together even be special?
ที่นี่มันวิเศษสำหรับอีกหรือไงอะ
Our world
โลกของเราจะพัง ทลาย
would fall apart if you leave me, my love.
ถ้าเกิดคุณไป ที่รัก
I have to leave.
คือผมต้องไปเดี๋ยว เอา เดี๋ยว เฮ้ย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 เดี๋ยว อ้าว
I'm sorry.
คือ ขอโทษ
I've lost my mind.
ฉันเสียสติไปแล้ว
Where are you going?
เฮ้ยนายจะไปไหนเฮ้ยข้างนอกมันอันตรายนะเฮ้ย
Cliff! Stay with me.
อะไรวะเนี่ย Bad Vice Game หัวใจนำเสนอ ทุกอย่างมันจะจบ
Everything will be destroyed. Come back inside.
กลับเข้ามาข้างในเถอะ
This
ที่นี่เป็นที่ปลอดภัยเท่านั้น
is our only shelter.
While we wait here แนว psychological แน่ๆเลยเพราะว่า ตอนแรกผมนึกว่าเกี่ยวกับภัยพิบัติหรืออะไรสักอย่างแต่แบบ เออ น่าสนใจเว้ย น่าสนใจสุดๆ